เปิดเรื่องราวชวนอึ้งของ Victor Noir นักข่าวชาวฝรั่งเศสที่ถูกยิงเสียชีวิต แต่หลุมศพของเขากลับกลายเป็นหลุมศพที่บรรดาสาวๆแห่มาลูบเป้า เลยเถิดไปถึงขั้นไปนั่งทำกิจกรรมกับรูปปั้น กลายเป็นหลุมศพแห่งตำนาน สิบแปด บวก Victor Noir คือนักข่าวชาวฝรั่งเศสและนักหนังสือพิมพ์ มีชีวิตอยู่ในปลายศตวรรษที่ สิบเก้า เขาเป็นเพียงชายคนหนึ่งที่ทำหน้าที่ของตัวเอง ไม่ได้เด่นดังหรือมีชื่อเสียงอะไร แต่โชคร้ายที่ต้องจบชีวิตลงเพราะปัญหาความขัดแย้งของต้นสังกัดกับชนชั้นสูง การเสียชีวิตของนัวทำให้เขากลายเป็นสัญลักษณ์แห่งการต่อต้านจักรวรรดิฝรั่งเศส แต่สิ่งที่ทำให้เขาโด่งดังไปทั่วโลก ชนิดที่เขาเองก็คงไม่มีวันคาดคิดคาดฝัน คือการเป็นสัญลักษณ์ของการเจริญพันธุ์และเซ็กส์ Victor Noir ทำงานให้กับหนังสือพิมพ์ในกรุงปารีส ซึ่งในเดือนมกราคม หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ เจ้าชายปิแยร์ โบนาปาร์ต พระภาติยะของจักรพรรดินโปเลียนที่หนึ่ง หรือนโปเลียนโบนาปาร์ต ส่งสารไปยังมากีเดอโรเชฟอร์ตลูเซ เจ้าของหนังสือพิมพ์ โทษฐานออกตัวสนับสนุนหนังสือพิมพ์อื่นที่โจมตีจักรวรรดิ